เมื่อปีพุทธศักราช 2228 เกิดวิกฤตการณ์ทางการเมืองในนครเชียงรุ้ง เพราะกลุ่มจีนห่อธงขาวยกกำลังปล้นเมือง เจ้านครเชียงรุ้งคือเจ้าอินทกุมาร เจ้านางจันทกุมารี และเจ้าปางคำ ได้อพยพไพร่พลมาขอพึ่งบารมี พระเจ้าสุริยวงศาธรรมิกราช ซึ่งเป็นพระประยุรญาติข้างฝ่ายพระมารดา พระเจ้าสุริยวงศาธรรมิกราชต้อนรับเป็นอย่างดี และโปรดให้เจ้าปางคำนำไพร่พลไปตั้งเมืองที่หนองบัวลุ่มภู เป็นอิสระไม่ขึ้นแก่นครเวียงจันทร์ ถือว่าเป็นเมืองหลานหลวง โดยตั้งชื่อเมืองว่านครเขื่อนขันกาบแก้วบัวบาน ต่อมาในปีพุทธศักราช 2314 เกิดสงครามแย่งชิงอำนาจระหว่างเจ้าสิริบุญสารเจ้าเมืองเวียงจันทร์กับเมืองหนองบัวลุ่มภูของเจ้าพระตาเจ้าพระวอ โดยเจ้าสิริบุญสารเจ้าแผ่นดินเวียงจันทร์ได้ส่งหนังสือมาขอบุตรธิดาของเจ้าพระตาเจ้าพระวอไปเป็นนางสนมและมหาดเล็ก เมื่อเจ้าพระตาเจ้าพระวอได้รับหนังสือขอบุตรธิดานั้น แต่เจ้าพระตาเจ้าพระวอไม่ให้ เมื่อไม่ได้ดังพระทัย เจ้าสิริบุญสารจึงให้กองทัพมาตีเมืองหนองบัวลุ่มภู เจ้าพระตาเจ้าพระวอยกกองทัพออกต่อสู้เป็นฝ่ายมาก ให้ผลทั้งสองฝ่ายล้มตายเป็นจำนวนมาก แต่ทุกครั้งที่ออกศึก เจ้าพระตาและเจ้าพระวอจะได้ชัยชนะทุกครั้ง สงครามระหว่างหนองบัวลุ่มภูกับเวียงจันทร์กินเวลานานถึง3 ปี ไม่มีผลแพ้ชนะกัน เจ้าสิริบุญสารมีความแค้นเป็นอย่างมาก จึงได้ส่งทูตไปขอกองทัพพม่าที่เมืองเชียงใหม่ให้มาช่วยตีเมืองหนองบัวลุ่มภู โดยมีเงื่อนไขว่าเวียงจันทร์ยอมเป็นเมืองขึ้นของพม่า ฝ่ายเจ้าพระตาเจ้าพระวอเมื่อทราบข่าวที่เจ้าสิริบุญสารไปขอกองทัพพม่ามาช่วยสู้รบ จึงคิดหาทางหนีทีไล่ให้ไพร่พลส่วนหนึ่งอพยพออกไปจากเมืองไปสร้างเมืองรอที่บ้านสิงห์ท่า หากแพ้สงครามจะติดตามไปอยู่ด้วย หลังจากนั้นกองทัพพม่าและเวียงจันทร์ได้ทำการสู้รบกับฝ่ายเจ้าพระตาเจ้าพระวอ ทั้งสองฝ่ายสู้รบกันอย่างสุดความสามารถ รบกันแต่เช้ายันบ่าย ไพร่พลล้มตายลงมาก ในที่สุด เจ้าพระตาอ่อนกำลังลง จึงถูกข้าศึกทะลวงฟันสิ้นใจตายในสนามรบ ทำให้ไพร่พลเสียใจเป็นอย่างมาก กลางดึกวันนั้น เจ้าพระวอกับไพร่พลได้ตกลงกันที่จะยกออกจากเมืองเพื่อรักษาชีวิตไพร่พลไว้ และได้อพยพลงมารับเสบียงอาหารที่บ้านสิงโคก บ้านสิงท่า จากนั้นได้อพยพไพร่พลไปต่อ และสร้างบ้านชุมนุมอยู่ที่ดอนมดแดง รุ่งขึ้นเจ้าสิริบุญสารได้ยกไพร่พลเข้าเผาเมืองหนองบัวลุ่มภู เจ้าสิริบุญสารยังไม่หายแค้นต่อเจ้าพระตาเจ้าพระวอ ได้ทราบข่าวการตั้งเมืองที่ดอนมดแดง จึงส่งกองทัพมาตี เจ้าพระวอออกสู้ศึกพร้อมทหารคู่ใจอย่างสุดชีวิต แต่ไม่สามารถที่จะสู้ได้ เนื่องจากไพร่พลมีจำนวนน้อยกว่า ทำให้เจ้าพระวอเสียทีแก่ข้าศึก เสียชีวิตในสงคราม ต่อมาเจ้าคำผงจึงขึ้นเป็นหัวหน้ากลุ่มต่อจากเจ้าพระวอ พร้อมมีใบบอกลงไปที่เมืองนครราชสีมาและกรุงธนบุรี เพื่อขอพึ่งบารมีพระเจ้ากรุงธนบุรี ซึ่งให้เจ้าพระยาจักรีและเจ้าพระยาสุรศรี ยกกองทัพมาช่วยเจ้าคำผง ด้านพระยาสุโภรู้ข่าวศึกของเจ้ากรุงธนบุรีจึงสั่งถอยทัพกลับเวียงจันทร์แต่เจ้าพระยาจักรีและเจ้าพระยาสุรศรีได้เดินทัพติดตามทัพเวียงจันทร์จนสามารถเข้ายึดเมืองได้สำเร็จ จึงได้อัญเชิญพระแก้วมรกตพร้อมคุมตัวเจ้าสิริบุญสารไปกรุงธนบุรี ส่วนเจ้าคำผงหลังเสร็จศึกได้กลับไปตั้งเมืองอยู่ที่ดอนมดแดงเหมือนเดิม